สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันนี้ออกมาซื้อเหรียญนะครับ นอกสถานที่นะครับ เสียงอาจจะมีเสียงรถวิ่งสักหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้เยอะนะครับ นี่เหรียญสิบปีสี่สอง นี่กาญจนาเดี๋ยวต้องดูนะครับ <coughs> สี่สี่ เรือหงส์ <coughs> อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่พวกเหรียญ <coughs> เหรียญที่ระลึกนะครับ นี่สิบปีสี่หนึ่ง ครับ นี่สองบาท <coughs> ปีห้าศูนย์นะครับ ก็ ห้าหนึ่ง นี่พวกเนื้อเกินนะครับ นะครับ แล้วก็ นี่ เรือหงส์สามหนึ่ง ห้าปี สี่หกนะครับ แล้วก็สิบปีสามหนึ่ง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าได้อะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศออกมาซื้อเหรียญข้างนอกนะครับ มีเสียงรถด้วย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ มีให้ชมกันอีกนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ